นี่คือที่สุดของรายการแข่งขันธุรกิจที่มีนวัตกรรมและความสำเร็จของธุรกิจเป็นเดิมพัน สู้สานฝันต่อชะตากรรมธุรกิจของตัวเองบนบททดสอบสุดโหด
3 เดือน100 ล้านกลยุทธ์คือ
ใช่นวัตกรรม
การเพิ่มจุดขาย
ทุกคนก็ทำอย่างเงี้ย แล้วคุณแตกต่างจากคนอื่นยังไงเนี่ย
กับการแข่งขันในรูปแบบเรียลลิตี้สุดเข้มข้นเพื่อหาเพียงหนึ่งสุดยอดธุรกิจที่คู่ควรกับตำแหน่งนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทยและคว้าเงินรางวัลสูงสุด 2 ล้านบาท
กดดันมาก
ๆคิดว่าผมคงไม่ตื่นเต้นแล้ว
ก็เรามีดีทุกอย่าง
ว้าว
ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องคนไทยร่วมค้นหาสุดยอดธุรกิจที่พร้อมจะเป็นนิลมังกรทีมแรกของประเทศไทยไปพร้อมกัน สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวิลลี่แมนทอชครับและนี่คือรายการที่มาเฟ้นหาสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับนิลมังกร The Reality ซึ่งหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังของรายการนี้ได้แก่ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ศูนย์แบรนด์ KU มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับขอบคุณมากทั้ง3องค์กรครับ
นี่คือนิลมังกร The Reality รายการแข่งขันธุรกิจนวัตกรรมระดับประเทศจากสุดยอดธุรกิจกว่า 1,000 รายทั่วประเทศถูกคัดเลือกจนเหลือเพียง 20 ธุรกิจที่ดีที่สุดโดยผ่านการสนับสนุนและความร่วมมือของภูมิภาคต่างๆภาคเหนืออุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ภาคกลางศูนย์แบรนด์ KU มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาคอีสานเทคโนธานีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีภาคใต้อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งในรอบออดิชั่นนี้ทั้ง 20 ทีมต้องนำเสนอธุรกิจและตอบคำถามให้โดนใจคณะกรรมการเพื่อชิงตั๋วเข้ารอบที่มีเพียง 12 ทีมเท่านั้นและคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 6 ท่านก็พร้อมอยู่แล้วดังนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมโดยตรงผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติดร.พันอาจชัยรัตน์และรองผู้อำนวยการด้านระบบนวัตกรรมดร.กฤษฐกาบุญเฟื่องผู้ชำนาญการด้านธุรกิจผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมรองศาสตราจารย์ดร.วีรพงษ์มาลัยมือหนึ่งแห่งวงการแบรนด์ผู้อำนวยการศูนย์แบรนด์ KU ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริรัตน์โกสการิกา ปรมาจารย์ด้านการตลาดประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัททีวีไดเรกทรงพลชัยมาศกิจ และสุดยอดนักคิดขวัญใจวัยรุ่นผู้สร้างสรรค์อีเวนต์ระดับประเทศป๋าเต็ดยุทธนาปุ่นอ้อม
ซึ่งวันนี้แต่ละทีมจะมีเวลานำเสนอธุรกิจของตัวเองโดยที่ไม่มีใครรบกวน หลังจากนั้นจะเป็นการตอบคำถามจากเหล่าคณะกรรมการของเราทุกๆคนเลยทีเดียว ซึ่งในระหว่างที่ถามคำถามและเขาตอบคำถาม คณะกรรมการของเราทั้ง 6 ท่าน สามารถกดปุ่มผ่านได้เลย 1 คนจะมี 1 สิทธิ์ในการกดผ่าน หากได้เกิน 4 ผ่านจากคณะกรรมการของเรา ทีมนั้นจะได้เข้าไปลุ้นเพื่อเป็น 12 ทีมสุดท้ายในรอบต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะศศิวิมลเสียงเจ้าค่ะ ปัจจุบันเป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของบริษัท Daywork ค่ะ ที่มาของ Daywork นะคะก็คือก่อนหน้านี้ค่ะฝ้ายมีการทำ community เกี่ยวกับนักศึกษามาก่อนนะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้พูดคุยกับน้องๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยซึ่งเราก็พบว่านะคะเด็กๆเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการหาเงินหรือว่าการบริหารค่าใช้จ่ายระหว่างเรียนนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าที่บ้านไม่สามารถ support ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยมองว่าถ้าเราสามารถที่จะรวบรวมงานพาร์ทไทม์นะคะให้น้องๆทำในเวลาว่างจากการเรียนได้เนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้มากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมเราด้วยนะคะ แพลตฟอร์ม Daywork ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะศศิวิมลเสียงแจ้วค่ะ จากทีม Daywork นะคะ เราเป็นหนึ่งในตัวแทนของภาคเหนือค่ะ
ตัวแทนของภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
อย่าสิครับคุณฝ้ายคุณทำตาลอยๆกับผมอะฮะ พร้อมนะฮะ เตรียมตัว
พร้อมค่ะ
เชิญนำเสนอธุรกิจของคุณได้เลยครับ
จากประสบการณ์การทำงานกับนักศึกษามากว่า 5 ปี เราได้เจอปัญหาของเด็กๆมากมาย และหนึ่งในนั้นคือปัญหาเรื่องการเงิน นายจ้างหรือผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ประสบปัญหากับการบริหารจัดการกำลังคนอยู่ตลอดเวลา ถ้าอยู่ดีโดนล็อกดาวน์ขึ้นมา หรือว่าเป็นช่วงที่ไม่มีลูกค้า พนักงานประจำที่จ้างไว้นะคะ ก็จะกลายเป็น fixed cost ที่ต้องเสียเงินไปโดยไม่จำเป็นทันที Daywork จึงเกิดขึ้นค่ะ เรา matching ระหว่างคน 2 กลุ่มนี้นะคะ โดยแอปของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาและค่าแรงในการที่จะทำให้ได้คน ประวัติการจ้างงานต่างๆ และคะแนนหลังจากการทำงานค่ะ แต่ในยุคนี้นะคะ การมีแค่แอปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกต่อไป การนำข้อมูลมาวิเคราะห์ แล้วก็เอามาเพิ่มคุณค่าต่างหากค่ะที่เราโฟกัส อย่างแรกเนี่ยผู้ประกอบการได้รู้ค่ะว่า candidate คนไหนที่สมัครเข้ามานะคะ แล้วก็เหมาะกับตำแหน่งงานที่เราเปิดนะคะ และยิ่งเขามีการจ้างงานมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฐานข้อมูลของคนเนี่ยก็จะถูกเพิ่มขึ้นนะคะ โดยถูกคัดเกรดเอาไว้พร้อมเรียกใช้งานในครั้งต่อไป ฝั่งของคนหางานเอง ข้อมูลจาก Daywork นะคะก็จะเป็นหนึ่งในข้อการันตีผลงาน ยิ่งเขามีสกอร์ดีเขาก็จะได้รับ offer งานที่ดีอย่างต่อเนื่อง สังคมแบบนี้นะคะ จะทำให้เกิดการจ้างงานที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ การคิดค่าบริการของเรานะคะ เราคิด 15 ถึง 30% on top จากค่าแรงที่เกิดจากการจ้างงานจริงนะคะ เรามีการสร้างงานให้กับน้องๆไปแล้วมากกว่า 110,000 วัน หรือคิดเป็นมูลค่ารายได้ให้กับเด็กๆนะคะ มากกว่า 57 ล้านบาทค่ะ เป้าหมายในการเติบโตนะคะเมื่อเทียบกับ Q4 ในปีที่แล้วนะคะเราต้องการอยู่ที่ 5 เท่านะคะโดยเรามุ่งเน้นการเพิ่มฐานลูกค้าขนาดใหญ่ที่มี billing การใช้งานจำนวนมากและใช้อย่างต่อเนื่องสุดท้ายนี้นะคะ Daywork เองเนี่ยตลอดระยะเวลา 3 ปีเราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐและภาคเอกชนมากมายนะคะซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะช่วยแค่เด็กที่ขาดแคลนแต่เรามองไกลไปถึงการสร้างค่านิยมใหม่เปลี่ยนค่านิยมใหม่นะคะให้เด็กเนี่ยอยากที่จะออกมาหาประสบการณ์ด้วยตัวเองหารายได้แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ใหญ่ทุกท่านในห้องนี้นะคะเล็งเห็นประโยชน์ในสิ่งที่เราทำเรายังต้องการความร่วมมือค่ะเพื่อที่จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยกันขอบคุณค่ะ
ถ้าอธิบายง่ายๆให้คนทั่วไปเข้าใจว่าบริษัท Daywork เนี่ยทำนวัตกรรมเรื่องอะไร คุณจะอธิบายยังไง 30 วินาที
เราเป็นพื้นที่ของโอกาสนะคะที่จะทำให้คนทุกคนนะคะโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ย ก้าวออกมาใช้ชีวิตได้ไปจนถึงหลังจากที่เขาจบเนี่ย
ไม่ชัด ฟังไม่รู้เรื่อง เอาใหม่
เราเป็น แพลตฟอร์ม
startup ทุกคนอยากเป็นแพลตฟอร์มหมดครับ
ค่ะเราเป็นแพลตฟอร์มที่ match ความต้องการของทั้งสองฝั่งให้ได้มาเจอกันสร้างโอกาสและทำให้เกิด productivity ที่มากขึ้นค่ะ
สั้นกว่า 30 วิ
ค่อนข้างเหมาะกับธุรกิจที่ผมทำอยู่มากครับผมทำอีเวนต์เนี่ยผมจำเป็นต้องใช้พนักงานพาร์ทไทม์บ่อยมาก เนื่องจากว่างานมันเป็นงานเฉพาะด้านอ่ะผมต้องมั่นใจว่าเขาทำได้จริง มีประสบการณ์ Daywork เนี่ยช่วยรับรองเรื่องนี้ได้ไหมครับ
สำหรับงานบางงานที่ต้องการทักษะบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถดูได้จากประวัติการทำงานที่เกิดขึ้นบนแอปพลิเคชันที่ผ่านมาแล้วทุกๆโปรไฟล์หรือทุกๆประวัติที่เกิดขึ้นมันถูกบันทึกแบบอัตโนมัติบนแอปพลิเคชันเมื่อเกิดจากการจ้างจริงแล้วเท่านั้น
ตอนนี้เรามีฐาน Database ของคนที่อยากจะทำงานที่เป็นน้องวัยรุ่นเนี่ยทั้งหมดกี่คนครับ
ประมาณ 180,000 คนค่ะ
108,000 คนเรา service งานให้เขาได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ 20% ค่ะ
20% ก็ประมาณสัก 40,000 ถ้าเราต้องการสเกล 5 เท่าเท่ากับ 200,000 มันจะมีกลยุทธ์อะไรในการที่จะดึงดูดน้องๆเหล่านี้เข้ามาได้ครับ
เราเน้นเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ word of mouth รวมไปถึงการทำกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยซึ่งจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีโควิดเรามีเข้าไปทำอีเวนต์กับมหาวิทยาลัยอะค่ะทุกปี
คือจริงๆเนี่ยยังตอบไม่เคลียร์นะ ว่าจะเป็น 5 เท่าเนี่ยมันมีทั้งสองขา มีกลยุทธ์อะไรบ้างที่ทำให้คนทั้งสองฝั่งเนี่ย trust เพื่อให้เกิด marketing ที่ดีพอ แล้วมันจะ match กันเป็น 5 เท่าได้
เราเน้นในการใช้ทีมขายเข้าไปคุยโดยตรงแต่วิธีการเนี่ยก็คือเราเนี่ยใช้ online marketing ช่วยด้วยเราไม่ได้เป็นแค่แพลตฟอร์มหรือ Marketplace แต่เราเป็น productivity booster นะคะหรือว่าเป็น partner ที่ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเขาได้อย่างไม่จำกัด กลุ่ม target นะคะที่บริษัทจะต้องจำได้ก็คือของเราเนี่ยเป็นนักศึกษา เพราะฉะนั้นถ้าเขานึกภาพว่าเอ้ยงานแบบนี้เหมาะกับ คนที่มีพลังงาน คนที่มีความกระตือรือร้นหรือว่าสดชื่นนะคะ ก็เลือกใช้ Daywork ได้ทันทีนะคะ
ตอบโจทย์นะครับ
ตอบฮะ
ตอบนะฮะได้ไฟเขียวมา1แล้วนะฮะ
เมื่อเราทำงานกับนิสิตนักศึกษาบางครั้งติดสอบกระทันหันโนโชว์เกิดขึ้นแน่นอน คุณฝ้ายจะสามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้ผู้ประกอบการเหล่านั้น เชื่อมั่นในแอป Daywork ได้อย่างไรว่าจะไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อใช้ Daywork คะ
ของเรามีเตรียมตัวสำรองไว้ค่ะ
ตัวสำรอง มั่นใจว่ามีเพียงพอใช่ไหมครับ
คือโดยปกติอะค่ะ เราจะสำรองไว้ประมาณ 10-20%แต่ข้อดีของการที่เรามีกลุ่ม Target อะค่ะที่ชัดเจน เราสามารถรู้เลยว่างาน character แบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้มันเหมาะกับคนที่อยู่ในระบบเราหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะไม่มาทำงานเนี่ยมันจึงน้อยลง เป็นข้อหนึ่งที่ลูกค้าเราทุกๆคนนะคะรู้สึกว่าประทับใจค่ะ
โอเค
โดยโมเดลก็คือบริษัทจ่ายเงินให้กับ Daywork Daywork ก็จ่ายให้กับน้อง ซึ่งก็จะหักคอมมิชชั่นกันตรงนั้นถูกไหมครับ
เราบวกค่ะบวก เราชาร์จจากฝั่งบริษัทค่ะ
กำลังจะถามพอดีว่าหักเงินใครแล้วถ้าเขารู้จักกันแล้วคราวหน้าเขาก็โทรหาเลย
อันนี้เนี่ยเป็นคำถามที่เราเจอบ่อยมากนะคะ
แล้วเราก็ทำบ่อยมาก
นึกภาพว่าถ้าเขาเนี่ยออกไปรับงานกันเองข้างนอก มันก็จะไม่มีข้อมูลมาอ้างอิงแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยพยายามที่จะออกแบบ system ของเราอะค่ะให้มันตอบโจทย์กับคนทำงานให้ได้มากที่สุดค่ะ
ผมอาจจะใจร้ายกับคุณนะ ผมฟังคนมา pitch กับผมเป็น10เป็นร้อยแล้ว แอปพลิเคชันของคุณก็ไม่ต่างจากการที่เขาทำเป็นโครงสร้าง คุณพยายามทำงานกับบริษัทใหญ่ๆนะครับ ทุกคนก็ทำอย่างเงี้ย แล้วคุณแตกต่างจากคนอื่นยังไงเนี่ย
อย่างแรกนะคะคือเราต้องการให้เป็นพื้นที่ของโอกาสคำว่าโอกาสไม่ได้มาเฉพาะเรื่องงาน ในอนาคตนะคะ ปลายทางหรือ direction ที่เราต้องการจะไปเนี่ยคือเราต้องการที่จะเป็นเครื่องมือทางการเงินให้กับน้องๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-commerce หรือว่าเป็นในกรณีของถ้าเขาอยากจะจัดการการเงินของเขาเองเป็น loan ระยะสั้นก็ได้เช่นเดียวกัน
นี่คือโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะครับ ว่าจะผ่านเข้าสู่การคัดเลือกในรอบต่อไป หรือไม่เรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผ่าน หรือไม่ผ่านครับ
ชะตาชีวิตของทีม Daywork อยู่ในมือคณะกรรมการทั้ง 4 ท่านนี้แล้วล่ะครับ
ตอนที่ดร.ขนาดบอกว่าไม่ชัด ตอนนั้นคือความมั่นใจหายเลยค่ะ คิดว่า น่าจะจบแล้ววันนี้
จะได้ไปสานฝันธุรกิจเพื่อน้องๆนักศึกษาต่อ หรือฝันของน้องๆต้องดับลงไป ลุ้นพร้อมกันครับ
นี่คือโอกาสสุดท้ายผ่าน หรือไม่ผ่านครับ สีเขียว ผมต้องถามคณะกรรมการก่อนเลยครับป๋าเต็ดครับ
ครับ
คุณไม่กดนี่เพราะอะไรครับ
มันมีเรื่องที่ย้อนแย้งกันนิดหนึ่งก็คือว่า Daywork จะเติบโตด้วยการหาบริษัทใหญ่ถูกไหมครับ บริษัทใหญ่แบบนั้นเนี่ยเขาอาจจะมีระบบการจัดหาพนักงานพาร์ทไทม์เป็นของเขาเองอยู่แล้ว ผมเลยไม่แน่ใจว่าการที่ Daywork จะเข้าไป มันจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่
แต่คุณก็สามารถได้ไฟเขียวมาทั้งหมด 4 ดวงนะครับ และธุรกิจ Daywork นะครับ ผ่านเข้ารอบ
ในที่สุดทีมแรกอย่าง Daywork ก็ผ่านเงื้อมือกรรมการทะลุเข้ารอบต่อไปได้อย่างหืดจับ นี่แค่ทีมแรกคณะกรรมการยังทั้งโขกทั้งสับขนาดนี้ ทีมอื่นๆจะสู้และผ่านไปได้หรือไม่
รู้ไหมครับว่าเกมนี้ใช้เวลาสร้างเท่าไหร่ 5 ชั่วโมงครับ
สมมติจะทำอาหารรักโลกยังไงก็แล้วแต่อร่อยไหม
ช่วงหน้ามาส่งกำลังใจให้กับกิจการทั้งหลายเหล่านี้ด้วยนะครับ ในนิลมังกร The Reality